สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะแหววมาแป๊บๆจ้ะวันนี้แหววจะพาเพื่อนๆตามมาดูสถานที่ออกกำลังกายของแหววแล้วก็บิลลี่กัน เดี๋ยวตามเขาไปดูกันเลยจ้า
เราต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะถ้าแบบพูดเราเสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าแบบใส่ผ้าปิดจมูกนะ นี่จ้ะยิมที่แบบเรามาออกกำลังกาย
เป็นช่วงที่โควิดเนาะเพื่อนๆ คนที่นี่ก็จะไม่เยอะจ้ะที่มาออกกำลังกายเพราะว่าเราต้องโทรมานัดเวลากับเขาทุกวันจ้ะก่อนที่เราจะเข้ามาออกกำลังกายเนาะเดี๋ยวพอเดินเข้าไปแล้ว
Thank you.
เราก็จะไปเจอเจ้าหน้าที่เนาะที่เขานั่งอยู่ในออฟฟิศแล้วเขาก็จะตรวจวัดไข้แล้วว่าเรามีไข้หรือเปล่าแล้วเราจะเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของเราไว้ทุกครั้งเลยจ้ะที่เรามา
นี่จะเป็นสระว่ายน้ำจ้ะ เนี่ยเพื่อนๆเราจะให้ดูสระว่ายน้ำเนาะ นี่ตรงนี้ห้องที่แบบว่ามาออกกำลังกาย ก่อนอื่นเราก็จะไปเดินออกกำลังกายกันก่อนจ้ะ เราก็จะเดินออกกำลังกายก่อนเนาะ5 นาทีจ้ะ แล้วเราถึงจะไปเล่นพวกยกน้ำหนักได้ ตอนนี้เราออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะกลับบ้านแล้วจ้ะ เดี๋ยวตามไปที่บ้านแหววกันจ้ะว่าพอแหววกลับไปถึงบ้าน แล้วแหววดื่มเครื่องดื่มอะไรเป็นอันดับแรกเนาะพอถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวตามไปเลยจ้ะเพื่อนๆ
แหววลืมบอกไปเนาะแหววก็จะเข้ามาล้างมือล้างหน้าก่อนจ้ะก่อนที่จะกลับบ้าน เพราะว่าเราจับอะไรแบบเครื่องออกกำลังกายมาเยอะแล้ว ที่นี่เราจะต้องล้างมือล้างหน้าก่อนจ้ะ ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กลับบ้านกันได้เลยจ้ะ ตอนนี้แหววกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วจ้ะ บิลลี่กำลังจะทำเครื่องดื่มของบิลลี่จ้ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าบิลลี่ใส่อะไรไปมั่ง จะมีน้ำแข็งแล้วก็นมจ้ะ จะมีน้ำแข็ง มีนม มีกล้วย แล้วบิลลี่จะใส่ไข่ลงไปด้วย
หนึ่งฟอง สองฟอง สามฟอง ตอนนี้บิลลี่กำลังทำให้แหววจ้ะ ของแหววจะใส่ไปแค่นม แล้วก็กล้วย แล้วก็ถั่วบดจ้ะ แหววจะไม่ใส่ไข่ดิบเนาะ เสร็จแล้วจ้ะ เครื่องดื่มของแหวว จะมีนม บลูเบอร์รี่ ถั่วบด แล้วก็กล้วยจ้ะ แล้วก็น้ำแข็งประมาณสองก้อน สามก้อน แค่นั้นแหละ ยังชื่นใจเลยจ้ะ อร่อย นี่แหละจ้ะ เป็นเครื่องดื่มที่เวลาแหววไปออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้ว แหววกลับมาบ้าน แหววก็จะทำเครื่องดื่มอย่างเงี้ยจ้ะ ดื่มเอง ถ้างั้นคลิปวิดีโอคลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของแหววด้วยจ้ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย.